อือหือ สุดตรีน บอกเลย ตัวคะน้าเนี่ยทุกคนมันทำให้น้ำน้ำแกงของเราเนี่ยมันออกไปทาง ทางผักแบบบ้านๆนะเหมือนกับเราไปหาผักบ้านๆมาแกงอ่ะทุกคนงั้นมันก็จะมีความอร่อย โอ้อร่อยจริงๆทุกคนอร่อยมาก อืม
แกงซ่า แกงไก่แกงแขก แกงหมูติดใจมารู้ไปกินได้ก็กิน
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับทุกคนผมก็พาทุกคนมาทำกับข้าวกันอีกแล้วนะครับและเมนูวันนี้นะครับผมจะมาทำแกงส้มนะครับแกงส้มใต้เนาะแต่ว่าผมจะใช้เป็นผักคะน้ามาแกงกับปลาเดี๋ยวไปดูกันว่าทำเสร็จแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงและมันจะอร่อยแค่ไหนไปชมกันเลยครับไปโอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำเลยนะครับผม จากนั้นก็เปิดแก๊สครับผม โอเคนะครับจากนั้นนะครับนี่ครับเครื่องแกงผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมเป็นเครื่องแกงสำเร็จนะครับผมเป็นเครื่องแกงใต้นะครับเครื่องแกงส้มใต้นะทุกคนอันนี้คนใต้ไม่ต้องบอกนะเพราะคนใต้เขารู้อยู่แล้ว <laughs> จากนั้นนะครับผมก็จะนำกะปินะครับกะปิแกงนะครับลงไปครับผม แล้วผมก็คนให้มันละลายนะทุกคนนะ โอเคนะครับตอนนี้เครื่องแกงเราก็ละลายหมดแล้วนะครับผม โอเค จากนั้นรอน้ำเดือดครับ โอเคนะครับทุกคนพอน้ำแกงเริ่มเดือดนะครับผมก็จะนำคะน้าลงไปเลยนะครับผมคะน้านี่แกงส้มอร่อยนะทุกคน ลองนำไปแกงดูเนาะ ใส่คะน้าไปเลยเน้นผักนะครับ ชอบกินคะน้า คะน้าพอเอามาแกงส้มแล้วรสชาติมันจะอร่อยนะทุกคน อันนี้เป็นคะน้าสวนเนี่ยมีหนอนด้วยเห็นปะเนี่ยคะน้าที่กินแล้วปลอดภัย เนี่ยปะไม่มีไม่มีสารเคมีเนาะไม่มียา มีหนอนใบไม้หนอนกินผัก จากนั้นก็รอนะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับให้ผักมันสุกหน่อยๆนะผมถึงจะนำอ่าไม่ใช่เลยผมถึงจะปรุงรสชาติก่อนเนาะแล้วค่อยนำปลาลงไป โอเคนะครับทุกคนน้ำเดือดแล้วนะครับผมจากนั้น ผมก็ ปรุงรสชาติก่อนเนาะ ผมก็จะใส่ผงมะนาวนะครับทุกคนลงไปนะครับผม นี่นะครับผม จริงๆเพื่อนๆก็สามารถใช้มะนาวสดเนาะเขาใช้มะนาวสด ทำแต่ว่าที่ผมใช้ผงมะนาวเนี่ยเพราะว่า เราอยู่ในเมืองเราจะบางที เราเอามาทำครั้งเดียวเนี่ยมะนาวมันเหลือเนี่ยมันก็ทิ้งทุกคน นะครับคั้นเก็บน้ำไว้ก็ไม่ได้นะผมก็เลยซื้อเป็นมะนาวผงมาเพื่อความสะดวกนะครับผมรสชาติก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับผม นะฮะก็แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเคผมเช็คความเปรี้ยวก่อนครับทุกคน อืมความเปรี้ยวได้แล้ว จากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับผม ความเค็มยังไม่ได้ จากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่ผงนัวลงไปเนาะ อ่า แล้วแต่นะทุกคนบางคนก็ใส่ทีหลังหรือปรุง การปรุงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนะแล้วแต่ แล้วแต่บุคคลนะครับผมแต่รสชาติขอให้มันออกมาคล้ายกันก็พอ ผมใส่ผักลงไปก่อนเพราะว่าคะน้าเนี่ยสุกแล้วมันอร่อยเนาะผมก็ จะให้คะน้ามันสุกให้ดีก่อนทุกคน คือจริงๆแล้วทุกคนผมตั้งใจที่จะแกงปลาตะเพียนเนาะแต่ว่า ผมก็ยังอยากกินหัวปลาดุกอยู่ดี <laughs> หัวปลาดุกนี่มันเป็นอะไรไม่มันสุดยอดมากอะทุกคน ผมจะใส่หัวปลาดุกไปก่อนนะ เพราะหัวปลาดุกมันจะสุกยากนิดหนึ่งทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็รอให้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้หัวปลามันสุกก่อนนะทุกคนนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ผมบ้าหัวปลาไงคนประสาทคนโรคจิต <laughs> ชอบกินหัวปลาพอมันสุกทั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยนำปลาตะเพียนลงไปเนาะวันนี้แกงส้มลืมบอกไปว่าแกงส้มปลาตะเพียนหางแดงแต่ว่าหัวปลาดุกผมเอามาเสริมเฉยๆทุกคนเพื่อนๆไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะแต่ถ้าอยากลองก็ทำตามได้เหมือนกัน เพราะหัวปลาดุกเนี่ยเอาไว้ดูดนะดูดอร่อยตอนนี้ผักของเราก็สุกแล้วนะครับผมทุกคนครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยทุกคนเพิ่งตกลงมาเมื่อกี้น้องไม่ต้องมาเลยลูกโอเคนะครับผมคิดว่าหัวปลาดุกมันน่าจะโอเคแล้วนะทุกคนนะจากนั้นผมก็จะเกี่ยไว้ข้างๆนะ จากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะนำ ปลาตะเพียนที่ผมหั่นไว้แล้วนะครับผมลงไปเลยครับผมนี่ครับลงไปเลย ลงไปเลยนะครับ โอ้ร้อนหม้อครับทุกคน ทำไงอ่ะ อืม ปลาตะเพียนที่ซื้อมาเมื่อเช้านะครับทุกคน
อุ้ยทำไมดู
ครับ คือทุกอย่างเนี่ยทุกคนเพื่อนๆสามารถนะสามารถที่จะใส่น้ำตาลได้นะถ้าชอบกินน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะครับผมแต่ว่าผมไม่ใส่นะ ผมไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่า ผมลดน้ำตาลลดไขมันลดอ้วนผมก็จะแกงเป็นแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวจัดๆอย่างเงี้ยทุกคน ผมก็จะไม่ค่อยกินน้ำตาลนะโดยปกติเนี่ยผมก็ไม่ใช้น้ำตาลอยู่แล้วนะเวลาผมแกงเป็นบางชนิดไปนะครับผมเป็นบางชนิดแกงไปบางชนิดผมก็ใส่นะครับผม จากนั้นรอนะครับผมรอให้มันสุกนะฮะ ปลามันกดไม่ลงนะทุกคนเดี๋ยวผม เปิดหน่อยแล้วกันเปิดทางให้ปลาเล็กหน่อย <laughs> ลงเอาลงไม่เอาลงไม่หมด เพราะว่าที่ผมใส่ปลาตะเพียนไปหลังเพื่อนเนี่ยทุกคนเพราะว่ามันเป็นปลาที่มันสุกง่ายไงแล้วก็เดี๋ยวมันจะเละนะครับถ้าเราใส่ไปก่อนนะแต่ปลาดุกเนี่ยผมก็แช่ตู้เย็นไว้แช่ฟรีซไว้ ผมก็เลย ต้องลงไปก่อนนะครับผมเพื่อให้น้ำแข็งมันละลายนะตอนนี้ผมก็จะเบาไฟแล้วครับผม เอาเบาไฟอุ่นแบบเรื่อยๆแล้ว โอเคหลังจากนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาชิมดูอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมว่ารสชาติมันเป็นยังไงน้ำเข้มข้นมากนะทุกคนเนี่ย อือหือ สุดตรีน บอกเลย อร่อยมาก ตัวคะน้าเนี่ยทุกคนมันทำให้น้ำน้ำแกงของเราเนี่ยมันออกไปทาง ทางผักแบบบ้านๆนะเหมือนกับเราไปหาผักบ้านๆมาแกงอ่ะทุกคนนะมันก็จะมีความอร่อย มันจะมีความกลมกล่อมมันจะมีความนัวนะครับผมอ่าลองแกงดูทุกคนอร่อยจริงนะมันเหมือนเราไปเก็บผักที่แบบไม่ เขาเรียกอะไรผักท้องทุ่งอ่ะมาแกงอ่ะทุกคนมันอร่อยมากอ่ะมันเป็นแกงแบบรสชาติแบบได้แบบ ถึง ชนบทบ้านเราเลยทุกคนอร่อยจริง อืม สุดยอดมาก ตอนนี้ผมว่ามันได้แล้วนะทุกคนจากนั้นนะครับปิดท้ายครับผมผมจะใส่กะเพราลงไปทุกคนนี่ อะไรลูก ผมจะใส่กะเพราลงไปอันนี้เพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับผม อันนี้ผมใส่มาเพราะว่าผมเห็น อย่างผมไปกินร้านอาหารในบางที่เนี่ยเขาใส่ นะอันนี้ผมก็เลยเอามาใส่นะครับผมมันก็เพิ่มรสชาติความหอมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แต่เพื่อนๆไม่ต้องทำตามผมก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะใส่ก็ได้แต่ทั่วไปเขาคงไม่ใส่กันมั้งเนาะ อ่ะ นัวเลยแหละทีเนี้ย โอเค ชิมอีกที อืมอืม ผมจะปิดแก๊สเลยนะครับทุกคน ถือว่าจบทริปนี้นะครับผม ชิมดูหน่อยทุกคน ใส่ปลาลงไป คะน้าตาม น้ำแกง นี่ ขอคะน้าอีกหน่อยไม่กล้าเขี่ยแรงกลัวโดนปลา โอ้คะน้าคะน้า คะน้าคะน้าไม่ยอมเข้า นี่ครับทุกคน คะน้าอร่อยนะทุกคนลองนำมาแกงแกงส้มดูหรือว่าเพื่อนๆแกงกันแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะรสชาติเป็นไง โอเค เนี่ยครับ เนี่ยปลา ปลาตะเพียน อ่ะเกือบนะถ้าผมไม่ปิดแก๊สนี่คือเละเลยนะนี่ก็เริ่มเละแล้วเนี่ย อืม ลองดูครับ อืม โอ้ยตักยากจังนะนะ อืม สุดอะ ร้อนๆ อืม เสียดายปลาที่ซื้อมาไม่ค่อยสดสักเท่าไหร่ อืม อืม ร้อน อืม อืม สุดมาก อืม โอ้อร่อยจริงๆทุกคนอร่อยมาก อืม เดี๋ยวผมต้องไปกินข้าวแล้วล่ะโอเคนะทุกคนลองนำไปทำดูนะครับผมแกงส้มผักคะน้านะปลาตะเพียนนะลองนำไปทำดูครับทุกคนอร่อยมากและก็อร่อยจริงๆทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อี พี สองนะก็คือกินโชว์นะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนลาไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรกินกันอีกก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอให้เจริญอาหารครับ
แกงซ่า แกงไก่แกงแขก แกงหมูติดใจมารู้ไปกินได้ก็กิน